อ่ะสวัสดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องเมื่อทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องสมใจคือเก่าพี่น้องพี่น้องมื้อนี้น้องใจอยู่เซโปนนะพี่น้องเด้อเดินทางแต่โมแต่มือแต่
สบายดี เมื่อกี้
มื้อแรงนี่พี่น้องเนาะ ก็เลยฮอดบ้านนี่พี่น้องฮอดบ้านกับไปการเครียดพี่น้องนี่มีแกงเขียดนี่แหละพี่น้อง
แกงแบบกับพักเนาะ
ผักยังวะผักผักแงวอะเด้อ
ผักแงว
กันไผหูก็คอมเมนต์มาพี่น้องบ้านน้ำใจเอิ้นผักแงวนี่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง
นี่เครียดเนาะเครียดน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เขียดน้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องมา
มาเลย
น้ำใจกับน้ำน้ำกันนี่กินกับน้องเรนน้องเบนน้องวิทย์นี่เลยพี่น้อง
มาเลย
มามากินน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน หอมแห้งอะไรพี่น้อง ใส่ผักบัวนำ
นี่
นี่เคลื่อนไปกันเย็นฮะ
ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขียดนี่เนาะ ไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องไข่เขียดเนาะ แคบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กินตำข้าวปุ้นตัวเพชรเนาะ
กินเขียดอีกเนาะ
โอ้โห กินดีกินดี
กิน ตำข้าวปุ้นเมื่อกี้ กินเมี่ยงเนาะ แม่พี่น้อง
เอ้ย อยู่ไหนนะ
เอาดิ แม่เนี่ยเตียนนี่ก็ได้เขียดนี่แซ่บเนาะ ไปไปหาเนาะ
แซ่บเนาะ
หมดเขาแล้วลูกเอ้ย
มันเข่าเลยบ่
เลย
เออมันเข่าเนาะ
อื่นอีกกินเนาะ
ตัว
อื่นก็กินข้าวเจ้าเนาะ
แม่ว่าหมดเข่าแล้วพี่น้อง กลองอื่นมันก็ยังอยู่เขา
ได้หน่อยเดียวเนาะ
ปุ่นกันในรวดเลย
อยากคิดกินอย่างนี้เลยพี่น้อง
เล่นอย่าไปอย่าไปตามจาน คนคงคือเขาแล้ว การเกลียดกับคนไปหนำพี่น้อง บอกอย่าไปอย่านอนบอกไปนำกับไปเนาะน้องใจกันพาน้องเรียนไปน้องเบส
มันบ่มีคน
ไปเป็นไหนน้ำได้เขียด
ไก่เนาะมาหาเขียดนี่เนาะ ยางเนาะพี่น้อง
ไปจานเอา
อิ่มแล้วบอก
เอาเลยไปดื่มน้ำเนาะ เอาน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง นี่น้ำไกลๆนี่เนาะ น้ำอีหลี เป็นปุ่น
อืม ยังไงนะ
มียาก เดี๋ยวแบบเอาน้ำคือกันเนาะ
หนักอะไรเลยบนนี้แกะว่าอะไร
หมดแล้วเนาะแม่พี่น้อง เหลือน้ำมันน้อยเดียวเนาะ
ตักตักดูตักละลายเด้อ
หมดแล้วเหลือน้ำ
อาหารก็หมดเลยพี่น้อง
Ừ.
ไปเอานั่นนะแม่นะ
เติมบิดเนาะ แม่พี่น้อง
แม่เพิ่งก็เปิดเด้อ
Mời tay
เข้าหมดเลยพี่น้อง แม่ว่าไม่ได้ยินเขาเติมเลยพี่น้อง
นี่เนาะ เขากินคือกันเนาะ เขาเติมแห้งกินเนาะ
ออกเลยเนาะ
กินบ่อิ่มเนาะ ไม่กินหลาย เมื่อกี้เมื่อกี้ก็กินเนาะ
อยู่คุณ
ไม่ได้กินกับข้าวเมื่อกี้เนาะ
ดู
ยังน้องเวท
ต้องเหลือขึ้นน้ำดูเนาะ
Lên mà cái trộn đá.
ไปเอาน้ำเนาะคุณแม่พี่น้อง
กินเขียวแสบๆอยู่ แม่เขาแกงมา อร่อย
แต่
อร่อยแซ่บ
อืม
อาหารของเราก็หมดเลยพี่น้อง
ปิ้งดางอี
Nhớ chứ đâu.
ยัง
ปิ้งดาง
ตักให้แน่นอนนะ หมดอาหารพี่ น้องอิ่มแล้วนี่
Trời đất
อิ่มแล้ว
Đây này này.
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวก็
โอ้ยพี่น้องก็อิ่มเรียบร้อยเลยพี่น้องนะน้องบิดนะ น้องเบนน้องเลน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไม่ได้ปิดคลิป
ดีนะหอยพี่น้อง
ก็เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องสนใจก็
จบจบ
เบิ่ง
แข็ง
ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง เอาพี่น้องเอา สบายดีนะพี่น้องบ๊ายบายเอาบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะสวัสดีด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายเว้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย